ธรรมบทภาค 5 ปปวรรคพรรณนาเรื่อง เศรษฐีชื่อพิลาละปัตกะข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเจตวันทรงปรารภเศรษฐีชื่อพิลาละปัตกะ เศรษฐีตีนแมว ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มาวะมันเยทะปุญญสะเป็นต้น ให้ท่านเองและชวนคนอื่นได้สมบัติสองอย่าง ความพิสดารว่าในสมัยหนึ่ง ชาวเมืองสาวัตถีพากันถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โดยเนื่องเป็นพวกเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่ง พระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนาตรัสอย่างนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานด้วยตน แต่ไม่ชักชวนผู้อื่น เขาย่อมได้โภคสมบัติ แต่ไม่ได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว บางคนไม่ให้ทานด้วยตน ชักชวนแต่คนอื่น เขาย่อมได้บริวารสมบัติ แต่ไม่ได้โภคสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว บางคนไม่ให้ทานด้วยตนเอง ไม่ชักชวนคนอื่นด้วย เขาย่อมไม่ได้โภคสมบัติ ไม่ได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว เป็นคนเที่ยวกินเดน บางคนให้ทานด้วยตนด้วย ชักชวนคนอื่นด้วย เขาย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว บัณฑิตเรี่ยรายของทำบุญ ครั้งนั้นบัณฑิตบุรุษผู้หนึ่งฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้วคิดว่า แม้เหตุนี้น่าอัศจรรย์บัดนี้ เราจะทำกรรมที่เป็นไปเพื่อสมบัติทั้งสอง จึงกราบทูลพระศาสดาในเวลาเสด็จลุกขึ้นไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พรุ่งนี้ขอพระองค์จงทรงรับภิกษาของพวกข้าพระองค์ พระศาสดาก็ท่านมีความต้องการด้วยภิกษุสักเท่าไหร่ บุรุษ ภิกษุทั้งหมดพระเจ้าค่ะ พระศาสดาทรงรับแล้ว แม้เขาก็เข้าไปยังบ้าน เที่ยวป่าวร้องว่า ข้าแต่แม่และพ่อทั้งหลาย ข้าพเจ้านิมนต์ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เพื่อฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ ผู้ใดอาจถวายแก่ภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่าใด ผู้นั้นจงให้วัตถุต่างๆ มีข้าวสารเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่อาหารมียาคูเป็นต้น เพื่อภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านั้น พวกเราจักให้หุงต้มในที่แห่งเดียวกันแล้วถวายทาน เหตุที่เศรษฐีมีชื่อว่าพิลาละปัตกะ ทีนั้นเศรษฐีคนหนึ่งเห็นบุรุษนั้นมาถึงประตูร้านตลาดของตนก็โกรธว่าเจ้าคนนี้ไม่นิมนต์ภิกษุแต่พอกำลังของตน ต้องมาเที่ยวชักชวนชาวบ้านทั้งหมดอีก จึงบอกว่า แกจงนำเอาภาชนะที่แกถือมา ดังนี้แล้วเอานิ้วมือ3 นิ้วหยิบได้ให้ข้าวสารหน่อยหนึ่ง ถั่วเขียว ถั่วราชมาศก็เหมือนกันแล ตั้งแต่นั้นเศรษฐีนั้นจึงชื่อว่าพิฬาลปกะเศรษฐี แม้เมื่อจะให้เภสัชมีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นก็เอียงปากขวดเข้าที่หม้อทำให้ปากขวดนั้นติดเป็นอันเดียวกัน ให้เภสัชมีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นไหลลงทีละหยดทีละหยดได้ให้หน่อยหนึ่งเท่านั้น อุบาสกทำวัตถุทานที่คนอื่นให้โดยรวมกันแต่ได้ถือเอาสิ่งของที่เศรษฐีนี้ให้ไว้แผนกหนึ่งต่างหาก เศรษฐีให้คนสนิทไปดูการทำของบุรุษผู้เรี่ยราย เศรษฐีนั้นเห็นกิริยาของอุโบสถนั้นแล้วคิดว่าทำไมเนาะเจ้าคนนี้จึงรับสิ่งของที่เราให้ไว้แผนกหนึ่ง จึงส่งจูรุปัฏฐากคนหนึ่งไปข้างหลังเขาด้วยตรัสว่าเจ้าจงไป เจ้าจงรู้กรรมที่เจ้านั้นทำ อุบาสกนั้นไปแล้วกล่าวว่า ขอผลใหญ่จงมีแก่เศรษฐีดังนี้แล้วใส่ข้าวสาร 1-2 เม็ดเพื่อประโยชน์แก่ยาคูและขนมใส่ถั่วเขียวถั่วราชมาศบ้าง หยาดน้ำมันและหยาดน้ำอ้อยเป็นต้นบ้างลงในภาชนะทุกๆภาชนะ จูรุปถากไปบอกแก่เศรษฐีแล้วเศรษฐีฟังคำนั้นแล้วจึงคิดว่า หากเจ้าคนนั้นจะกล่าวโทษเราในท่ามกลางบริษัทไซ พอมันเอ่ยชื่อของเราขึ้นเท่านั้น เราจักประหารมันให้ตาย ในวันรุ่งขึ้นจึงเหน็บกริบไว้ในระหว่างผ้านุ่งได้ไปยืนอยู่ที่โรงครัว ฉลาดพูดทำให้ผู้มุ่งร้ายกลับอ่อนน้อม บุรุษนั้นเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ชักชวนมหาชนถวายทานนี้พวกมนุษย์ที่ข้าพระองค์ชักชวนแล้วในที่นั้น ได้ให้ข้าวสารเป็นต้นมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของตน ขอผลอันไพศาลจงมีแก่มหาชนเหล่านั้นทั้งหมด เศรษฐีได้ยินคำนั้นแล้วจึงคิดว่า เรามาด้วยตั้งใจว่าพอมันเอ่ยชื่อของเราที่ว่าเศรษฐีชื่อนู้นถือเอาข้าวสารเป็นต้นด้วยหยิบมือให้ เราจะฆ่าบุรุษนี้ให้ตาย แต่บุรุษนี้ ทำทานให้รวมกันทั้งหมดแล้วกล่าวว่า ทานที่ชนเหล่าใดตวงด้วยทนานเป็นต้นแล้วให้ก็ดี ทานที่ชนเหล่าใดถือเอาด้วยหยิบมือแล้วให้ก็ดี ขอผลอันไพศาลจงมีแก่ชนเหล่านั้นทั้งหมด ถ้าเราจักไม่ให้บุรุษเห็นปานนี้อดโทษไซ อาชญาของเทพเจ้าจักตกลงบนศีรษะของเรา เศรษฐีนั้นหมอบลงแทบเท้าของอุบาสกนั้นแล้วกล่าวว่านาย ขอนายจงอดโทษให้ผมด้วย และอุบาสกนั้นถามว่านี้อะไรกัน จึงบอกเรื่องทั้งหมดนั้น พระศาสดาทรงเห็นกิริยานั้นแล้วตรัส ถามผู้ขนขวายในทานนี้นี่อะไรกัน เขากราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดตั้งแต่วันที่แล้วแล้วมา อย่าดูหมิ่นบุญว่านิดหน่อย ทีนั้นพระศาสดาตรัสถามเศรษฐีนั้นว่า ในว่าเป็นอย่างนั้นหรือเศรษฐี เมื่อเขากราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตรัสว่าอุบาสก ขึ้นชื่อว่าบุญ อันใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่านิดหน่อย อันบุคคลถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเช่นเราเป็นประธานแล้ว ไม่ควรดูหมิ่นว่าเป็นของนิดหน่อย ด้วยว่าบุรุษผู้บัณฑิตทำบุญอยู่ย่อมเต็มไปด้วยบุญโดยลำดับแน่แท้ เปรียบเหมือนภาชนะที่เปิดปากเต็มไปด้วยน้ำฉะนั้น ดังนี้แล้ว เมื่อทรงจะสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่านิดหน่อยจักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดได้ฉันใด ธีรชนผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น แก้อรรถ เนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่า มนุษย์ผู้บัณฑิตทำบุญแล้วอย่าดูหมิ่นคือ ไม่ควรดูถูกบุญอย่างนี้ว่า เราทำบุญมีประมาณน้อย บุญมีประมาณน้อยจักมาถึง ด้วยอำนาจแห่งวิบากก็หาไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ กรรมนิดหน่อยจักเห็นเราที่ไหน หรือว่าเราจะเห็นกรรมนั้นที่ไหน เมื่อไรบุญญกรรมนั้นจักเป็นผล เหมือนอย่างว่าภาชนะดินที่เขาเปิดฝาตั้งไว้ ย่อมเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดไม่ขาดสายได้ฉันใด ธีรชนคือบุรุษผู้เป็นบัณฑิตเมื่อสั่งสมบุญทีละน้อยทีละน้อย ชื่อว่าเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น ในการจบเทศนา เศรษฐีนั้นบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทที่มาประชุมกัน ดังนี้แล เรื่องเศรษฐีชื่อพิลาละปัตถกะจบ